โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ไอ้ซัก
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเฮ้อ
ไอ้ซัก
ไม่หยังวะ
อันเอ้ยอ้อเราฝากความมา
ว่าจังได๋
เราฝากความมาให้ข่อยมาถามเจ้าว่าอั่นเจ้าสิบวชอีหลีบ่
เออ
เจ้าสิบวชอีหลีอยู่บ่เราว่า
เออ
บวชอีหลี
เออ
เราว่าคันเจ้าสิบวชอีหลีหั่น เราว่าเราสิขายอันเฮือนขายซ่านเด้
เออขายโลดเอาไปไว้เถอะซื้ออยู่ซื้อกิน
เราก็สิขายเด้
เออเอาไปฝากธนาคารไว้บัดนี้
รถหน้าอหย่างเราก็สิขายเบิดเด้
เออ
เราขายล่ะเราก็ว่าเรากะสิไปเอาผัวใหม่
ฮะ เอาผัวใหม่วะจี
เออว่าจังสั่นล่ะ เราเลยให้ข่อยมาถามเจ้าเมืองว่าเจ้าสิบวชอีหลีบ่
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมื้ออื่นเขาสิเข้าไปคุยร้องเบิ่งซั่นน่ะ
เออ กะสั่น มื้ออื่นข่อยสิเข้ามาหาเจ้าเด้อ
เออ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 
เอาจังสั่นเนาะ
เออ โอ้มันเกี่ยวผัวใหม่บ่ตี
บ่ได้บ่ได้ต้องเข้าไปคุยกับเพิ่น
บ่ได้บ่ได้แบบนี้กูต้องไปคุยบ้านนี่ ไม่ เป็นแนวใดอยู่นี่ เธอเสียวผัวใหม่บ่ตี
ก็ว่าจั่งซั้นแหล้ว
มันเฒ่าแล้วมัน พอปงแล้วเรื่องงูนี่ก็ได้
ก็คือจั่งว่าเห็นตัดคักแล้วทางโลกนี่
เออกะตัดอยู่ทางโลกนั่นน่ะแต่สิหันเข้าทางทำบ่ได้ห่วงมูลห่วงมั่งอีหยัง เขาไปบวช บ่ได้ห่วงมูลห่วงมั่งมันผันมาฆ่าใจว่าเจ้าเชียวผัวใหม่นี่นะ
แล้วเธอสิมาคาใจเฮ็ดหยัง ในเมื่อเธอตัดขาดแล้ว ไปคนละเส้นเดินคนละทางแล้ว ฉันก็อนุโมทนาบุญนำแล้ว
มันเว้าจังสันมันเว้าบ่แม่น มันสิเฮ็ดให้ผ้าเหลืองฮ้อน
เอ้า ถ้าเว้าจั่งซี้แสดงว่าเธอตัดบ่ขาดตัวกะซะ ข้อยคือจั่งว่าสิไปบวชแล้ว ถ้าเธอมาบอกจังซี่แสดงว่าเธอสิบ่บวชแม่นบ่
เออคันเจ้าสิเอาผัวใหม่หั่นไปก็สิบ่บวช คันบวชไปมันก็บ่สงบไปบิณฑบาตอยู่ว่าสิขึ้นฮอดแต่เห็นแต่หน้าเมีย โอ้ย
ฉันก็ว่าแล้วว่าเธอสิบวชบ่ได้ ฉันก็ลองใจเธอเบิ่งซื่อๆนี่ล่ะ ว่าเธอสิตัดขาดบ่ เป็นจังซี่เธอก็บวชบ่ได้หรอก
เออ
จะเอาจังไหนล่ะบัดนี้
เออ ออมออม
ห่วย จังไดล่ะบัดนี้ไอ้ซัก
โอ้ไปเก็บเอาเสื้อผ้าเอาของ อ้ายอยู่วัดเอามาให้หมดเลยเด้อ
เก็บก็เก็บตัว
อืมไอ้บ่บวชแล้วล่ะบาดนี้
เอาแน่ๆเด้
เออบ่บวชดอก
เออเออฝากไปบอกยายยิ้มนำแหน่เด้อว่าสิจะจะเข้ามาซื้องัวนะเออบ่ขายแล้ว
เออ
อันไอ้ซักเราบ่บวชแล้วแล้วว่าเราสิเลี้ยงเอา
เอาของสั่นบ่
เอาสั้นล่ะ
ไปบอกเพิ่นเนาะ
แล้วก็ อืมบอกเพิ่นหมดเลยทั้งรถไถนำ
รถไถเป็นหยัง
บ่ขายคือกัน เธอสิมาเฮ็ดคือเก่าบ่ล่ะงาน
หนึ่ง
ถ้าสิ ถ้าสิบ่เฮ็ดฉันก็สิขายขาย
ดู
อิหยังอีกบัดนี้
อิหยังที่ก็ประกาศไว้ขายก็เซาขายหมดแล้วเด้อ
โอ้เออเออเออ บอกหยังอีกงัวก็บ่ต้องให้เพิ่นเข้ามาเอาเนาะ
อืม
งัวควาย
อืม
ยกเลิกเบิดเนาะ
เธอสิเลี้ยงบ่ล่ะ
เออ
ไปหอม เป็นจังไดบัดนี้พ้องเศร้าบวชแล้ว หืม หืมหืม